พี่กุ้งขากับการร่วมงานกับสาวๆเซตนี้ยังไงบ้างคะ
โอ้ต้องบอกว่าทุกคน energy ดีมาก แล้วก็ไม่งอแงเลยค่ะ เด็กๆ น่ารักมากๆ เหมือนกับอยู่บ้านเดียวกันเลยค่ะวันนี้รู้สึกว่ามีลูกสาวเยอะมาก ตามที่บอกไว้ว่ามีแต่ลูกสาวไม่มีลูกชายเนาะ ให้น้องๆเล่าดีกว่าค่ะว่าเป็นยังไง
อ่ะเล่าเลยค่ะว่าร่วมมาร่วมงานกับโปรเจกต์นี้ได้ยังไงคะ
ก็ที่ที่เรามาร่วมงานโปรเจกต์นี้ได้ จริง ๆ คือเราเจอกันก่อนหน้าคืองานฟีดวายแล้วนั้น คือจำได้ว่าพี่กุ้งเข้ามาทักแล้วก็บอกว่าเอ้ยยินดีมากค่ะอยากมาร่วมด้วยมากๆ แล้วก็ดีใจมากที่พี่กุ้งพาพวกเราทั้งห้าก้อนมาด้วยหมดเลย
ทำไมถึงเรียกว่าก้อนอ่ะ
มันก้อน Apple ไงคะ
Apple ไม่เรียกว่าลูกเหรอลูก
ไปกันเป็นก้อนไม่หนูเป็นเป็นมันดูหยุ่มๆดีค่ะมันเป็นก้อน
ห้าก้อน
ยินดีมากๆที่พี่กุ้งชวนแบบเรามา
ห้าก้อน สนุกค่ะน่ารักใช่ค่ะ
เจอเพื่อนๆใหม่เยอะมากเลย
ได้เลยแล้วก็มาฝั่งนี้บ้างอ่าอ่ะฝั่งอดีตก่อนเนาะใช้คำว่าอดีต บี เอ็น เค บ้างสามคนนี้อ่ะ
ค่ะก็รู้สึกดีใจมากเลย คือก่อนหน้านี้อย่างปีที่แล้วก็มา
ใช่
Bandai Card Game นะคะของปีที่แล้ว สองพันยี่สิบสาม แล้วก็ปีนี้มาได้มาเดินแบบแฟชั่นของไข่มุกครั้งแรกของเจนก็ครั้งแรกเหมือนกัน
ของของวิวไม่ครั้งแรกเพราะวิวเคยเดิน
เคยเดินแล้ว
เป็นอีกคนหนึ่งที่เคยเดินกับกุ้งเมื่อในอดีตค่ะตั้งแต่ก่อนจะไปอยู่ที่ บี เอ็น เค ค่ะ
ตั้งแต่เด็กๆเลย
เด็กๆเลย
ใช่แล้ว
เหมือนกัน
ชื่นชอบแบบว่าแฟชั่นเกี่ยวกับญี่ปุ่นอะไรอย่างนี้อยู่แล้วด้วยค่ะ แล้วก็เห็นแบบอินสตาแกรมพี่กุ้งแบบพี่กุ้งแบบว่าติดตามแบบว่ามีแฟแฟชั่นเกี่ยวกับญี่ปุ่นอะไรอย่างนี้ก็รู้สึกว่าเออเป็นเกียรติแล้วก็ดีใจมากที่ได้มาแบบเป็นส่วนหนึ่งในงานครั้งนี้ค่ะ
ถามสาวข้างหลังนะคะ
ค่ะก็ตัวหนิงเองนะคะ คือร่วมงานกับพี่กุ้งมานานมากๆแล้วค่ะ ก็เคยเดินแฟชั่นโชว์คือเดินได้เพราะพี่กุ้งเลยเพราะว่าหนูสูงแค่ร้อยห้าสิบกว่า <laughs> คือเดินได้แค่เวทีพี่กุ้งเลย แล้วก็เหมือนมาที่นี่เป็นครั้งแรกแล้วก็มาคู่กับมิวค่ะ ก็ดีใจมากค่ะที่พี่กุ้งนึกถึงกันตลอดค่ะ
หนิงนี่น่าจะเดินให้พี่กุ้งไม่ต่ำกว่าสามครั้ง ต้องเลยสาม up ได้
แล้วสำหรับงานเจโชว์นี่ได้ชวนน้องๆมาหรือยังคะ
อืมที่บอกค่ะจะมีบางคนที่จะยังมาเดินอีกรอบนึงด้วยคิวเรื่องหลายๆอย่างด้วย แล้วก็จะมีบางคนที่เปลี่ยนด้วย เพื่อให้ตรงกับคอนเซปต์งาน แล้วก็ไม่ให้เหมือนไม่อยากให้คนเดาถูกก็เลยจะปรับมีการปรับแต่ต้องบอกว่านอกจากในงานนั้นมันไม่ได้มีแค่กุ้งไงมันจะมีทั้งหมด ห้า แบรนด์นะคะซึ่งจะเป็นแบรนด์มาจากญี่ปุ่นด้วย และกุ้งก็ให้โอกาสเอานางแบบทั้งหมดเนี่ยให้แบรนด์อื่น casting ก่อนเพราะว่าเราเป็นเหมือนเจ้าภาพเนาะก็เด็กกุ้งนี่แทบไม่ได้เหลือเดินกับกุ้งเลยค่ะ ก็คือถูกแบรนด์อื่นๆ เลือกเลือกไปต้อง ใช่ค่ะ ก็เหลือคนไหนที่เดินกับกุ้งก็ เหลือที่เขาเหลือเลือก แต่ทุกคนที่เราเลือกมาทั้งหมดในร้อยคนเนี่ย คือเราเชื่อว่าดีหมดเลยอยู่แล้ว แต่ว่าก็เอามาแชร์กัน เพราะต่อโชว์ก็ สามสิบ คนค่ะ ที่งานเจโชว์ต้องไปชมให้ได้นะคะ
แสดงว่าพี่กุ้งก็ welcome ทุกคนเลย
ใช่ค่ะ ก็ใครที่แบบสนใจก็ส่งโปรไฟล์เข้ามา กุ้งก็เอาโปรไฟล์ไปให้ดีไซเนอร์ที่ญี่ปุ่น เลือก แล้วก็กุ้งก็ช่วยแนะนำว่าใครจะเหมาะกับสไตล์ที่เป็นแบรนด์ของเขา เพราะว่าต้องบอกก่อนว่า บอกไม่ได้เดี๋ยววันที่สองไม่มีอะไรเล่าอย่างเงี้ยพูดแค่นี้ก่อนละกัน
ให้ลูกฝาก ผลงานนิดนึงค่ะ
ก็ต้องบอกก่อนว่าฝากด้วยนะคะ ตอนนี้ต้องกุ้งว่าสำหรับประเทศไทยแล้วอ่ะ จี แอล ถือว่ามาแรงมากๆ แล้วก็ดีใจที่แบบมีหลาย ๆ บ้านก็มาทำ จี แอล กันเยอะ ไม่ว่าจะเป็นกองทัพ ไม่ว่าจะเป็น Idol Factory และค่ายอื่น ๆ ที่ไม่ได้มาร่วมครั้งนี้ก็ตาม แต่กุ้งมองว่ามันจะเป็น ซอฟต์พาวเวอร์ จริง ๆ หรือเปล่า หรือมันจะเป็น ซอฟต์พาวเวอร์ ที่ดีที่ทำให้คนสนใจ แล้วก็หันมามองว่าผู้หญิงเนี่ยมีคุณค่าจริง ๆ เพราะหนึ่ง หนึ่งอย่างก็คือคนจะสนใจวายมากกว่า ปกติผู้หญิงทำอะไรก็สู้ผู้ชายไม่ได้ ในประเทศบ้านเรา แฟนคลับผู้ชายจะเยอะกว่า แต่มันทำให้เห็นบางอย่างหลังจากที่มีการเกิด จี แอล ขึ้น ว่าผู้หญิงไทยก็เก่ง แล้วก็เด็กไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกเหมือนกันค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ